เดี่ยวได้ต่อไปนะเราจะต้องเอาเพื่อนบ้านทั้งหมดเนี่ยเป็นเพื่อนของเรานะ
อือฮึ ครับผมทีนี้การทำงานการทำธุรกิจเนี่ยต้องมีอุปสรรคแน่นอนนะฮะอยากให้คุณประวิทย์เล่าถึงสิ่งที่ตัวเองได้เจอมาแล้วผ่านจุดต่างๆเหล่านั้นมาได้ยังไง
ขวากหนามของชีวิตมันมีเยอะมากนะ
ครับ
ทุกวัยนะทุกคนนะ ไม่ว่าจะเกิด ชาติกำเนิดไหนก็แล้วแต่ไม่เราจะอยู่ชีวิตของเราอยู่ในสังคมใดอยู่ใน
ครับ
บริษัทใดนะฮะหรืออยู่ในองค์กรใดก็แล้วแต่เนี่ยเราจะต้องมีอุปสรรคผ่านเข้ามาในชีวิตนะผมเองเนี่ยตอนที่ตั้งแบล็คแคนยอนใหม่ๆแล้วเราอยากจะไปต่างประเทศเนี่ย
ครับ
ตอนนี้เรามีสาขาในต่างประเทศทั้งหมด40กว่าสาขา
ตอนนี้นะฮะ
ฮะและมี สาขาในประเทศไทยอีกถึง240สาขาเนี่ย
ครับ
เวลาเราไปต่างประเทศเนี่ยเราก็ไม่รู้เลย นะภาษาอังกฤษเราก็ไม่ค่อยดี
อืม
นะการติดต่อสื่อสารต่างเรารู้สิ่งที่เราเข้าไปถามคือว่าเราใช้ประโยชน์จากหน่วยงานของภาครัฐเราเข้าไปถาม ทางกรมส่งเสริมการส่งออกเนี่ยเอ๊ะว่าวิธีการไปทำต่างประเทศเนี่ยมันจะต้องมีกฎเกณฑ์อะไรบ้าง
ครับ อืม
นะสิ่งต่างเนี่ยเวลาเราไปถามคำถามเนี่ย เวลาเขาอธิบายเราเนี่ยเราก็นำมาประมวลนะฮะ แล้วก็ไปศึกษาและอีกอย่างหนึ่งคือว่าเราต้องชอบที่จะเดินทาง
ครับ
ชอบที่จะต้องท่องเที่ยวไปแสวงหาความรู้ใหม่ๆขึ้นมานะฮะ บางครั้งการเดินทาง ทำให้เราได้เปิดโลกทัศน์ของเรา
ครับ
ทำให้เราเห็นมุมมองแบบหนึ่งนะที่เราไม่เคยเห็นมาก่อน
ฝากถึงคุณพ่อคุณแม่หน่อยครับว่าเลี้ยงลูกยังไงให้ประสบความสำเร็จ
ตัวพ่อแม่เองเนี่ยเป็นผู้ที่มีบทบาทสำคัญอย่างยิ่งในการที่จะกล่อมเกลาบุตรหลานของตัวเองนะฮะ
ครับ
พ่อแม่ ต้องสามารถจะปรับตัวเองให้มีความทันสมัยนะฮะ
อืม
ไอ้คำว่าทันสมัยนี่ไม่ได้หมายความว่าต้องตามเทคโนโลยีให้เหมือนกับเด็กเยาวชนยุคนี้นะ
อะฮะ
แต่เราต้องเปิดใจของเราให้กว้างว่าโลกของเราทุกวันนี้เนี่ยการเปลี่ยนแปลงของสังคม วัฒนธรรม เทคโนโลยีต่างๆรวมทั้งสภาพเศรษฐกิจเนี่ย
ครับ
มันทำให้เด็กเนี่ยกลายเป็นรูปแบบแบบหนึ่งแล้วในชีวิตของเขา
อืม
นะเพราะฉะนั้นเราต้องเข้าใจในสิ่งต่างพวกนี้เราต้องคอยติดตามข่าวสารของบ้านเมืองติดตามข่าวสารของเศรษฐกิจนะครับเปิดหูเปิดตาบางครั้งรู้จักลูกของเราเนี่ยเราอาจจะรู้จักแต่ผิวเผินแต่เราต้องเข้าไปสัมผัส
ครับผม อืม
ถึงจิตวิญญาณของลูกด้วยว่าทุกวันนี้เนี่ยเขากำลังมองโลกอย่างไรอยู่
ต้องคลุกคลีกับเด็กหน่อย
เขามองพ่อแม่ยังไงนะ
อือฮึ
แล้วก็พ่อแม่เองก็ต้องมี เวลาให้กับลูกด้วยนะไม่ใช่ตัวเองทำงานหามรุ่งหามค่ำแล้วจนแบบละเลยนะครับ
ครับ อือฮึ อืม น้องๆที่ชมอยู่ทางบ้านทีนี้บางคนนะครับมีปัญหาในชีวิตของตัวเองอย่างเงี้ยในฐานะที่เราก็เป็นคนทำงานเหมือนกันผ่านประสบการณ์ต่างๆนานามามากมายเรามีวิธีการยังไงในการที่จะผ่านอุปสรรคเหล่านั้นไปได้จนประสบความสำเร็จอย่างทุกวันนี้ครับ
อืม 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 ผมว่าเรื่องของ การคิดในทางบวกเนี่ยสำคัญมากนะ
อือฮึ ครับผม
คือถ้าเรามีความคิดในทางบวกเนี่ยมันจะทำให้เรามีกำลังใจ มองปัญหาทุกปัญหาเนี่ยเป็นเรื่องจิ๊บจ้อย เป็นเรื่องที่เราสามารถ จะ เอาชนะมันได้นั้นจงเป็นคนคิดบวก
ครับผม
นะมองทุกปัญหาว่ามันเป็นเรื่องจิ๊บจ้อยเดี๋ยวฉันจะต้องผ่านมันให้ได้นะ
อือฮึ
แล้วเดี๋ยวแสงสว่างมันจะค่อยๆมาเองนะครับ
ครับผมทีนี้มาถึงช่วงสุดท้ายแล้วครับผมอยากให้คุณประวิทย์ได้ฝากเคล็ดลับให้กับน้องๆในการที่จะทำให้เราประสบความสำเร็จ
ครับ สิ่งที่มันเป็นพื้นฐานของชีวิตคนทั่วไปเนี่ย คืออันที่หนึ่งเนี่ยผมว่าเราต้องมองดูเรื่องมุมมองของเรานะฮะคือต้องเป็นคนมี
ครับ
vision
อือฮึ
นะหรือคำว่าวิสัยทัศน์นี่แหละต้องมีมุมมองที่ดีว่าเราจะทำอะไรก็แล้วแต่เนี่ย
ครับผม
มุมมองของเรานี่จะต้องมองให้มันทะลุ
ครับ
นะฮะอันที่สองก็คือว่าจะต้องมีความมุ่งมั่น
ครับผม
นะฮะเพราะถ้ามีความมุ่งมั่นมีความบากบั่นมีความเพียรพยายามแล้วนะเราเจอปัญหาเจออุปสรรคหรือเจอสิ่งใดๆก็แล้วเราจะไม่ท้อถอยนะครับเราต้องมีความ
ครับ ครับ
เรียกว่ามิตรภาพนะเป็นอีกมอม้าหนึ่งนะเพราะมิตรภาพนี้จะทำให้เรามีเครือข่ายทางสังคมเครือข่ายเพื่อนฝูงนะ
ครับผม อือฮึ อือฮึ
เวลามีปัญหาอะไรขึ้นมาเนี่ยเราสามารถปรึกษากันได้เราช่วยกันนะเป็นทีมเวิร์กที่ดีนะครับ
ครับ อือฮึ
นอกจากนั้นเนี่ยมันก็ยังมี ตัวมอม้าอันอื่นอีกมีความมนุษยธรรมนะเพราะความมีมนุษยธรรมเนี่ยทำให้เรามีจิตใจที่จะอบอ้อมอารีช่วยเหลือคนอื่นนะฮะมีศีลธรรมอันดีนะฮะ
อือฮึ อา
และตัวมอที่ 5ที่อยากจะฝากไว้คือให้มองดูถึงแมงมุม
ครับ อือฮึ
แมงมุมนี่เขาจะสร้างเครือข่ายใยของเขาขึ้นมานะฮะ
อือฮึ
เพราะฉะนั้นไอ้เครือข่ายของใยแมงมุมเนี่ยก็เหมือนกับเรานะฮะถ้าเรามีเครือข่ายเยอะๆเนี่ย
ครับ
วันหลังเครือข่ายพวกนี้จะเข้ามาช่วยตัวเราเองได้นะครับก็คือต้องรู้จักสังคมนะมีสังคมกับคนอื่นรอบด้านนะ
อือฮึ
ตัวเองก็ต้องมีสังคมด้วยกับคนอื่นนะฮะ
ครับผม
แล้วก็พยายามดึงคนอื่นเข้ามาอยู่ร่วมในสังคมนะ
อือฮึ
เพราะเราไม่ได้มีเฉพาะกิจกรรมว่าเรากับครอบครัวเท่านั้นเรายังมีเพื่อนฝูง
อือฮึ
นะเรายังมีสถาบันการศึกษา
ครับ
เรายังมีสถาบันสังคมอื่นๆนะรอบด้านนะที่บางทีเราเข้าไปสร้างเครือข่ายเขากันไว้นะเพื่อเป็นประโยชน์ซึ่งกันและกันด้วยนะฮะ
ครับผม ครับผม อือฮึก็โอ้โหวันนี้แน่นจริงและเต็มอิ่มกันสุดๆเลยนะครับผม วันนี้เราต้องขอขอบคุณนะครับคุณ
ครับ
ประวิทย์จิตนราพงศ์มากๆนะครับผมขอบคุณครับ
ครับ ครับ
กลับมาพบกับรายการฝันให้ไกลไปให้ถึงได้ใหม่ในสัปดาห์หน้านะครับวันนี้เราสองคนลาไปก่อนสวัสดีครับ
ฝันให้ไกล ไปไปไปให้ถึง ฝัน ให้ไกล ไป ให้ถึง